นี่อะไรอ่ะ
บีมมานี่เรา ไม่รู้เมื่อกี้ฉันเดินมาทิ้งขยะ เราเห็นมันเดินอยู่ไม่รู้เป็นอะไรแต่มันไม่บิน
บินได้เปล่า
มันมันกระโดดบินได้แค่นิดเดียวอ่ะใช่ไหม
ใช่พี่
แต่เราโตแล้วนะเราอ่ะ
นั่นดิ
เป็นไรป่วยหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่หวัดนกใช่ไหมเดี๋ยวลองเดินดูว่ามันจะให้แก้มันจะเดินบินไหม
เฮ้ยไม่บินจริง
กาบกาบ กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองกาบกาบ
เอาบินได้นี่
อ้าว ไปนู่นแล้ว
บินได้
บินได้อยู่นี่นะ
ทำไมมันไม่บินเนาะปกตินกมันจะบินแล้วอ่ะ
เปียกปะ
ป่วยปะวะ มันจะโดนแมวงับไปกินไหมนะทุกคนจีบีสอง
จิมี่
ไม่ได้ปกตินกมันจะบินแล้วอ่ะทุกคนแต่อันนี้มันดูนิ่งเกินไปเนาะ
ใช่พี่
นิ่งมากเลยอะทุกคน
มันป่วยนะมันป่วยแต่ขาไม่ได้หักไม่น่าจะให้ตก
ไม่หนูไม่น่าเป็นไรบินก็บินได้ทำไมหนูไม่บินอ่ะลูก
เอาไงดีเราชื่ออะไร แม่อยู่ไหน พ่อล่ะ
กูไม่รู้จักใครทั้งนั้นแหละ
มามันร้องจริง
น้องเป็นนกเขาบี้
ฮะเขาหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
บอกว่า ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Editor ทั้ง Editor TikTok และ YouTube คุณสมบัติใช้โปรแกรม Premiere Pro คล่อง มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา ตำแหน่งที่ สอง รับสมัครตากล้องหญิง ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็น จัดมุมภาพได้ จัดไฟได้ ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆ
ส่งเรซูเม่มาที่ ajumma jobs at gmail dot com ได้แล้ววันนี้
ขนยังไม่โตเต็มตัว โดยเฉพาะบริเวณหัว อย่าเพิ่งจับโยนขึ้นต้นไม้ เพราะถ้าเป็นลูกนกที่หล่นจากรังพ่อแม่จะยังคอยเลี้ยงอยู่ ใกล้ๆ เฝ้าดูห่างๆ ถ้าพ่อแม่นกยังมาให้อาหารก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติ แต่ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยเช่นถนน ให้ย้ายไปที่สูงเพื่อความปลอดภัย ใกล้จุดเดิม ขนปีกและหางยังสั้น ลำตัวอ้วน และเตี้ย น่าจะเป็นช่วงวัยหัดบิน
ชิบหาย
แย่แล้ว
เราต้องสอนมันบินจากระเบียงเราเหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันก็บินได้แล้วนี่นะ เธอตัวใหญ่มากแล้วนะเฮ้ยยังบินไม่ได้เหรอ
กำลังฝึกบิน
ตัวเริ่มแล้วเนี่ย โอ้ย หิวไหมเนี่ย เอาไงดีท่านนกเขาด้วยทุกคน กินหินไม่ได้ อย่า อย่ากินหินนะไม่ใช่อาหารมันหิวอ่ะพี่
มันกินอะไรได้บ้างอะนกไอ้นั่นได้ไหมซีเรียล
ซีเรียลคิลเลอร์ซีเรียลคิดพร้อมดื่มเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
เป็นเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้
ให้เอาอาหารแมวหรืออาหารสุนัขแช่น้ำอุ่นให้เปื่อยนิ่ม อาหารกรณีชั่วคราวฉุกเฉินได้ อาหารที่เหมาะสมจริงๆคือหนอน
เอ้า
อาหารสำหรับลูกนกไงดีวะนี่ฉันส่งได้ปะ
อาจจะได้
มันจะตกลงมาไหม
ตรงระเบียง
เออ
น่าจะได้นะพี่
เออแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงแล้วมันรอดไหมนะทุกคน แต่อยู่อย่างนี้มันดูไม่รอดอ่ะ คือตรงเนี้ยมีทั้งกระรอก แมว ตะขาบ ตั้งชื่อว่าอะไรดี
พี่ทัดตั้งให้แล้วไงเมื่อกี้
ชื่ออะไรนะ
จิมิ
ไม่เอา ก็คือไม่ใช่หรอกทุกคนอาทิตย์เนี้ยเพิ่งผ่านไปประมาณ สองสาม วันมีนกนะคะมาตุยอยู่ตรงนี้แล้วก็มีผ้ารองนกอยู่ด้วยผ้ารองตัวนกที่ตุยอีกทีนึงคือแมวอ่ะมันลากมาเล่นตัวขนาดประมาณนี้เลยเนาะ
ใหญ่กว่านี้อีก
ใช่เขาว่าน้องไม่รอดแน่แต่อยู่กับเขาก็ไม่รู้จะรอดไหมทุกคนจะช่วยให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะแต่จริงๆไม่อยากยุ่งเลยอ่ะกลัวซ้ำประวัติศาสตร์ จีบีสองมานี่เรา
ว้าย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  เดี๋ยวก่อน ว้ายว้ายว้ายมันจะบิน ฉันจะบินบินไป ฉันไม่กลัวอะไร ฉันจะบินบินไป ฉันไม่กลัวอะ
โอ้โห
ดูอยู่หลังพี่
โอเคไหมลูก จีบีอีกแล้วเหรอหรือเราควรเปลี่ยนชื่อไหมจีบีมันตุยไปแล้วอะ
น้องจิมิ
มันดูทะลึ่งไปหน่อยพี่ทำให้มันดูไม่ทะลึ่งหน่อยได้ไหม
มิจิ
มิจิ มาดูมิจิดิ
อย่าเลยมันเรียกยากเลยแกเป็นจิมิต่อไปนี้เจ้าชื่อ
มันเป็นนกเขาอะ
The Mountain Bird
ยาวไป
นกเขาไง ชื่อ No Name
อ่ะโนเนปะโนเนที่จะส่งแล้วลูก เจอนกที่ถนนนะคะเป็นนกเขา อันนี้สามารถรักษาได้ไหมคะหรือว่าเอาไปตรวจได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
แล้วนกเขามันรอดไหมคะถ้าสมมติว่าดูแลอ่ะค่ะ
อยู่ที่อาการที่ตรวจมากกว่าครับใช่เพราะว่าต้องดูก่อนว่าเป็นอะไรมาบ้างหลังจากที่ตกมาครับ
อ๋อแต่นกเขาปกติก็เลี้ยงได้ปกติเหรอคะ
ได้ครับถ้าเกิดว่าไม่ได้หนักมากแล้วก็มีการตอบสนองต่อยาที่ดีอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสรอดได้
แล้วตอนนี้เบื้องต้นต้องทำยังไงบ้างอะคะน้องเอาน้องไว้ในรังได้ไหมคะ
ถ้าเกิดจะเอาไว้ก่อนก็สามารถให้ไปอยู่ในรังก่อนได้ครับอันนี้เหมือนตกรังมาไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงดูแลก่อนนะครับสามารถเอามากกไว้ก่อนก็ได้ครับ เหมือนหาที่อุ่นๆให้เขาก็ได้
อ่าแล้วก็มีน้ำเป็นชามเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อาหารเป็นอะไรอะไรเหรอคะ
มันจะมีอาหารนกอะครับจริงๆมันจะเป็นมันจะเขียนว่าอาหารเม็ดแดงอะครับ
อาหารเม็ดใช่ไหมคะไม่ต้องเป็นน้ำสลิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นลูกนกใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ากินไม่ได้จริงก็เหมือนกับเอาอาหารเม็ดอะครับจุ่มน้ำให้มันนิ่มๆแล้วก็ลองป้อนดูก็ได้ครับ
ที่อุ่นๆมีไฟเปิดมีน้ำแล้วก็มีข้าววางเอาไว้ก็ได้แค่นี้ก็ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ทุกคนทัชจะลองเช็คก่อนนะว่าให้นกที่อยู่ชั้นสองเราเปล่าเพราะว่ามันมีรังนกอยู่แล้วตอนแรกคนสวนจะกำจัดทิ้งเขาบอกว่าไม่เป็นไรให้มันอยู่ไปเถอะไม่รู้ว่ามันตกวะเปล่ามามาละ มีเพื่อนใหม่แล้วลูก อืมไม่เอาอีกแต่มันมีนกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้จริงๆนะพี่ เอามาใส่เลยได้ปะแบบเขาเคยเห็นคลิปอะที่แบบนกตัวอื่นมันเนียนมาเป็นนกของมันอะ
แต่ไม่ต้องดูว่ามีรังเปล่า เฮ้ยรังนกจริงด้วย
จริงเหรอมีนกปะ
ไม่เห็นอะมันเป็นก้อนแบบกลมเลยอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่รังแบบเนี้ยมันเป็นกลมแบบรังกลมอะ
ใช่ใช่ใช่นกนกรังมันแน่เลยเอามาใส่ไหม
แต่ไม่เห็นรูเข้ารังมันเลยน่ะเห็นปะ ก้อนก้อนกลมๆอะ
ทุกคนเหมือนท้าจะเจอรังนะเขาก็เลยจะเอาน้องไปใส่ที่เดิมนะตอนนี้กำลังให้ทีมงานดูอยู่ว่ารังนั้นมีนกตัวอื่นอยู่เปล่าเพราะปกตินกมันคลอดลูกเยอะเนาะ
ใช่ครับ
นี่ใช่รังมันปะไม่มีอะไรอยู่ในรังเลยเหรอ
เป็นรังกลมๆด้วย
เออเป็นรังกลมๆคืออะไร
พี่ว่าต้องเอ็นต้นไม้เราอะต้นไม้อาจจะหักก็ไม่เป็นไรแต่เอ็นมาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ให้มันหงายๆลองดูก่อนว่ารูมันอยู่ไหนพี่ว่าถ้าเป็นรังนี้มันจะแบบรังกันฝนนะ
เขาเขาเจอแมงมุมอยู่ตรงตัวมัน พี่เราดูดีๆนะสักพักมันจะวิ่งออกมาเว้ย เนี่ยเนี่ยพี่เห็นทางขวาปะเนี่ย
เออว่ะ
นี่มันวิ่งอะปรสิตเหรอ
เห็บ
เห็บตัวใหญ่
เห็บนก แมงวัน
มันเกาะไม่ปล่อยเลยอะ
ใช่แมงวัน
มันอยู่อาศัยอยู่ในขนมันอะ
นี่ด้านหน้านี่ ไม่ได้ใช่ว่ะมีขนนกติดอยู่
ทางเข้า
ไม่เห็นปาก
ทางเข้ารังอยู่ไหนอะ
หรือไม่ใช่วะมันคือรังแบบรังบอดป่ะวะที่เอามาทำแต่ทำไม่สำเร็จแล้ว เลยก็เลยตันไม่มีทางเข้า
แต่เขาเห็นนกมาตรงนี้บ่อยมากเลยนะนี่แมลงวันที่เกาะน้องอยู่เนี่ย เอาออกก่อนไหม
โอ้ไม่ได้ให้หมอดีกว่าให้หมอก็จบที่หมอดีกว่า จะทำไปเรื่อยอย่ามันอย่ามันเละมาเอาไปให้คนที่เขารู้จริงๆทำ
ไปให้หมอดีกว่าทุกคนเดี๋ยวหาโรงพยาบาลที่แบบเลี้ยงมันได้นะ ก็เราหาโรงพยาบาลแถวบ้านก่อนนะเพราะว่าโรงพยาบาลที่ไปส่งจีบีมันไกลเนาะเพื่อเราจะได้มาหามันด้วยก็เลยเดี๋ยวลองถามเขาก่อนว่าเขารับไหมนะ เจอโรงพยาบาลแล้วหวังว่าเขาจะรับพอดีว่าเจอนกตกอยู่ที่ไอ ถนนนะคะ
กลัวมันตายฮะ
ยังค่ะไม่แน่ใจว่าอันนี้แบบสามารถดูแลตอนมันบินได้เลยไหม
อ๋อที่โทรมาใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูถามคุณหมอให้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ได้ จึงจึง โอเค
นี่แมลงวันเพื่อนมัน
เออมัน
เกาะอยู่ที่แขนหน้า
มันหรือมันเป็นแผลวะ
หรือไม่ก็แมลงวันป่วยเหมือนกันก็เลยเกาะเกาะมันไว้
ได้เลยค่ะ เอาเข้าไปแล้วทุกคน เดี๋ยวให้คุณหมอดูก่อนว่าไหวรอดไหมเนาะ
เขาจะประเมินแหละว่าเฮ้ยมันป่วยมากไหมหรือเป็นยังไงบ้างโอกาสที่จะรอด มีเยอะไหม
หมอจะเจอเพื่อนมันไหมอะ
ต้องเจอแล้ว โนเนมกับโนแวร์ มันจะมาคู่กัน
เจอน้องที่ไหนเอ่ย
หน้าบ้านแล้ว
หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลยเพิ่งตกมาเลยไหมครับหรือว่า
ครับไม่แน่ใจว่าเพิ่งตกไหมแต่ว่าเหมือนตอนแรกฝนมันตกแล้วก็ฝนหยุดตกผมเดินไปข้างนอกพอดีอ่ะก็เลยเห็นน้องเขายืนนิ่งๆไม่ขยับเลย
ดูเบื้องต้นนะครับในเรื่องของแผลภายนอกยังไม่เจอเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นนกธรรมชาตินกพิราบนกเขานกเอี้ยงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะมีอยู่สองกรณีก็คือลูกอ่อนแอแล้วแม่เขาผลักลงมาหรือว่าแม่ไม่เลี้ยงเนาะกลายเป็นส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นลมแรงฝนตกโดนแมวตะปบอย่างเงี้ยครับอืมทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นนกธรรมชาติอะเราไม่รู้เนาะว่าพ่อแม่เขามีเชื้อไวรัสหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นนะวันเนี้ยยังไม่ได้เจออาการอะไรทีเนี้ยโดยปกติแล้วถ้านกเราตกกระแทกอะไรหรือว่าหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะทีเนี้ยปกติจะต้องเอ็กซเรย์ก่อน
อืม
เพื่อดูว่าในเรื่องของโครงกระดูกอะครับมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะตรวจอึถ้ามีอึในอึมีโปรโตซัวไหมมีพยาธิไหมอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
ได้นี้สามารถเข้ามาดูน้องได้ด้วยไหม
อะไรนะครับเข้ามาเยี่ยมใช่ไหมได้ครับเข้ามาได้เข้ามาได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้า exotic อะ หมอจะแนะนำให้มาช่วงสักประมาณบ่ายสามถึงหกโมงเย็นเพราะว่า gap อันนึงก็คือถ้าอยากคุยกับหมอด้วยอะครับเคสมันจะไม่เยอะใช่แล้วก็มันจะเป็นหลังเคลียร์วอร์ดเสร็จพอดี
อืม อืม
สามารถสแกนตรงนี้หรือว่าด้านหน้าจอได้เลย
อ๋อ ร้อย สิบวันประมาณ
โอ้ยน่าเครียดอยู่แล้ว
ตัวเป็นแบบจิบิโอเคครับคนก็เดี๋ยว จะคอยพยายามอัปเดตแล้วกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกลัวมากนะคือนกมันเลี้ยงยากจริงเพราะมันนกธรรมชาติอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่แบบนกที่แบบเขาเลี้ยงแบบตามสายพันธุ์ไง
เป็น
แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรเพราะอย่างน้อยคือมันไม่ตกมาเจ็บบาดเจ็บก็น่าจะมีโอกาสสูงแต่ต้องมาลองดู
เดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกนะ
ใช่แล้วถามหมอได้ว่าอ่าแล้วไอ้น้องโนแวร์เป็นไงบ้าง
อืมทีเนี้ยตรวจอึในเรื่องของอึน้องนกจริงๆสมดุลยังไม่ค่อยดีปกติแล้วนกที่กินพวกเมล็ดธัญพืชหรือว่าไม่ได้กินเนื้อสัดส่วนพวกแบคทีเรียครับมันจะเป็นพวกนี้ไอ้พวกดำๆพวกนี้ครับจริงๆมันจะเป็นตะกอนเนาะเป็นเรื่องของตัว
อืม
content ในอึไม่ว่ากันแต่แบคทีเรียเราจะดูพวกนี้เป็นหลักเนาะไอ้พวกที่อยู่เป็น background พวกนี้ครับเล็กๆแต่การใช้ยาฆ่าเชื้อหรือว่าในกลุ่มพวกยาฆ่าเชื้อบิดก็จะมี
อืม อืม
side effect ต่อลูกนกเช่นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ากินได้น้ำหนักขึ้นยังไม่ได้มีภาวะถ่ายเป็นมูกเลือดหรือว่าดูอ่อนแรงจะยังไม่รักษาประคับประคองไปก่อนเหมือนที่หมอบอกนกที่เราจะเจอพวกที่ตกจากต้นไม้อะมีอยู่สองกรณีก็คือหนึ่งอุบัติเหตุสองก็คือร่างกายอ่อนแรงเป็นพวก
อืม
natural selection ละกันแม่รู้แล้วอ่าใช่
คือแม่เชียร์
มันไม่เขียนเหรออืม
ใช่ถ้าแม่เขี่ยส่วนใหญ่ครับมาก็จะทรุดโทรมผอมอย่างเงี้ยแต่คนนี้ไม่ใช่
อ่า
คนนี้อ้วนมาเลย
อืม ใช่คนนี้ดูมีลุ้นอยู่เนาะอาจจะเป็นในเรื่องอุบัติเหตุไหมอาจจะฝึกบินเพิ่งเริ่มบินเพราะว่าจริงๆอะตอนอยู่ในกรงอะครับมีร่อนไปร่อนมาถือว่าดีอยู่ใช่ใช่แต่ถ้านกป่วยระดับแรกที่เราจะเห็นก็คือขนจะเริ่มหยองก่อนเริ่มไม่มีการจัดทรงขนตัวเองขนดูแปลกๆอย่างเงี้ยครับหรือว่าอาบน้ำตัวเองลดลง
อืม อ่า อ๋อ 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 รอดผมว่ารอดแหละตัวเนี้ย
<laughs> คิดว่าแต่ว่าจะทรงมาดีอยู่ครับเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นที่แบบมาแบบโอ้โดนแมวตะปบเป็นแผลอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไหนจะร่างกายฟื้นฟูไหนจะรักษาแผลไหนจะติดเชื้อมาโอกาสรอดพวกนั้นหมอก็จะตีว่าห้าสิบ ห้าสิบเลย
อ่า
อ่าแต่คนนี้ประมาณแปดสิบ ยี่สิบถือว่าโอเค
แต่เขาไม่ใช่นกพิราบใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นกลุ่มนกเขา
ก็เดี๋ยวเราจะมาทยอย เยี่ยมเรื่อยๆนะฮะวันนี้มาดึกหน่อยครับคุณหมอพอดีเพิ่งเลิกงาน
ได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าวันไหนแจ็คพอตหมายถึงว่าถ้าเคสข้างหน้าเยอะหมอก็จะอาจจะให้เยี่ยมอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวหมอก็ต้องทำเคสอื่นใช่
ได้ได้ครับผม
ได้
ได้ครับมาดิขอบคุณมากครับ
ได้ครับผม
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ตลอด
ไปนะลูก
นิ่งมาก
อ๋อนอนนอนนอนอยู่เฮ้ยเห็นเห็นเลยว่าหลับตา สิบวันผ่านไปเรียบร้อย No name come back home โอ้โหดูมันโตขึ้นเยอะเลยนะ อีบ้า พี่มันอยากจะบินแล้ว
โนเนมดูแข็งแรงขึ้นเยอะอ่ะ
ใช่คือปากมันดูยาวขึ้นตัวก็ยาวขึ้นตอนแรกมันดูอ้วนเตี้ยตอนนี้คือมันดูยาวแล้วก็ขนที่หางดูค่อนข้างสวยมาก
ทุกคนคือตอนนี้โนเนมอ่ะกินอาหารด้วยปากตัวเองได้แล้วไม่ต้องมีคนป้อนแล้วนะทุกคนรู้เปล่าว่าจริงๆนกบางพันธุ์ดุมากเลยนะไอ้นกที่เลี้ยงตามบ้านเออมันชอบจิกมือเวลาเราเอานิ้วเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เฮ้ยท้ามันตกใจ
ฉันกลัวนก
ท้าจะทำให้มันกลัว
ค่าเสียหายในการช่วยเหลือนกตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าประมาณ สามพันหกร้อย กว่าบาทแต่ก็คุ้มแล้ว
เพราะว่ามันผอมลงแล้วเนี่ยแต่จริงๆน้ำหนักมันเพิ่มนะหมอบอกว่าน้ำหนักมันเพิ่มนะคะทุกคน
ใช่คือขนมันฟูขึ้นนะฉันว่า
อืม
ถึงเวลาที่ต้องโบยบินแล้วเจ้าโนเนม
แม่เรียกแล้ว
โนเนมโนเนมวันหนึ่งเติบใหญ่ก็อย่าลืมกูนะ
แวะมาหาที่บ้านบ้างก็ได้
เออแต่ไม่เอาขี้มานะไปนะ
ไปเลยลูก
บิน
โนเนม โนเนมไม่รู้ว่าทางออกทางไหนแน่เลยทุกคน
กูเมื่อยแขนมาก
มันไม่รู้ว่าทางออกคืออะไรมันเด็กอะ
นั่นน่ะดิ
เพราะว่าทางที่ดีแกหยิบมันขึ้นมาเอาออกมาแล้วก็ปล่อย
มันจะจิกมือฉันมันโตแล้ว
ไม่จิกไม่จิก
โตแล้วมันจะกัดคน
กูอยากรู้ไหมว่ากูเป็นใครไอ้
เฮ้ยไปแล้วเขาเชื่อมันไม่กัดอ่ะถ้ากัดเขาให้แกแสนหนึ่ง ถ้ามันกัดแกเออ
แน่ใจ ฉันไม่เอาหรอกเงินแสนฉันกลัว
พอให้ล้านหนึ่งแกมันไม่มีทางกัดแกแน่นอน
เทสลาคันใหม่
เออ
บิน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  บิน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 ไปเลย
นี่ฮะมันไม่ไปแล้ว เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว นี่ไงอยู่นี่
น่ารักเออเก่งมาก
ไม่ต้องบินให้สูงจากใครเขาบินเลยลูกไป บินเลย
โอ้ยบินได้ไหมลูกไม่ต้องกลัวบินสู่ท้องฟ้าครั้งแรกนะน่ารักอ่ะ
เหมือนน้องจะงงๆอยู่นะเพราะไม่เคยเจอต้นไม้อย่างนี้หรือเปล่าปกติอยู่แต่รังแล้วก็ตกมาตอนพายุเข้า
เออ โนเนมบินได้หรือเปล่าลูกทำไมไม่กล้าบินอ่ะแต่อยู่ตอนอยู่ในกรงก็บินได้อยู่นะพี่
บินนี่ บิน ต้องบินได้
แกต้องไปอุ้มมันมาพี่
กูไม่กล้าจับเทสลาคันใหม่
เออ
ผมชอบลูกสาวแม่ครับ
นี่ทัชชี่ได้หยิบแล้ว
ถ้าแม่รับสมัครลูกเขยน้องเขาสวยเหมือนคุณแม่เลย
นี่เดี๋ยวมันตรงตัวไม่ได้อย่าไปแกล้งมันโอเคเดี๋ยวเราให้ทีมงานที่จับนกได้ไปหยิบให้ก็ได้
แต่แรกก็จบแล้วโอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นยังเห็นไหม
บินได้แล้ว
เห็นไหมมันอยู่บนนั้นนั่นแหละ
ทุกคนมันบินแล้ว แล้ว ตอนแรกมันน่าจะงงนะว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่บินนะ
ไปขยายเผ่าพันธุ์แล้วจำไว้ไม่ต้องบินให้สูงตอนนี้ก็คือ
คิดว่าจะเหมือนจีบีแล้วที่แบบไม่รอด
ใช่แต่ตอนนี้คือคุณหมอเขาดูแลดีนะเขาตรวจทุกอย่างดีแล้วแบบคือหมอเขาดูแลค่อนข้างดีมากดูโปรมาก
อืม
ก็สบายใจเพราะจากจีบีนี่คือผมก็เครียดเหมือนกันก็เลยไม่ค่อยกล้ายุ่งกับนกไม่อยากช่วยนกที่ไหนเลยเพราะกลัวเป็นอย่างนั้น
อยากรู้ว่ามันจะบินไปหาแม่มันไหม เพราะว่ามันจำไม่ได้หรอกนกมันไม่น่าจำได้ใช่ไหมทุกคนว่าแบบไหนพ่อไหนแม่อะไร
ไม่น่าจำได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปหาแฟนเอา
ฮะ มันบินไปนู่นแล้วอ่ะมันอยู่ข้างบนไหนไหมไอ้ใบไม้กระดิกอ่ะนี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่นี่ไงมันไปแล้วเฮ้ยมันอยู่เพื่อนมันพี่มันอยู่ห้องกูมัน มันอยู่ห้องกูมัน
ใจอ่ะ
ตื้นตันใจมากคนคือผมไม่คิดเลยว่าผมจะรักษานก
นี่มันบินไปนู่นแล้ว
ไหน อ้าวมันโตขึ้นอีกแล้ว นั่นไม่น่าใช่มันนะพี่มันตัวใหญ่คือมันเป็นสิ่งที่แบบรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยว่ะที่มันบินขึ้นไปไปหาครอบครัวมันทุกคนคือมันมีเสียงนกอ่ะอยู่ข้างบนตลอดแต่เราไม่เห็นตัวใช่ไหมแต่เมื่อกี้น้องโนเนมพยายามบินเพื่อขึ้นไปตรงปลายนั้น
เพื่อหาเพื่อนหรือพ่อแม่มันไม่รู้
ใช่ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะแบบเฮ้ยมันใช่นกพันธุ์เดียวกันเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเมื่อกี้มาอยู่อย่างนี้เราดูอ่ะมันกระโดดกันสองสามตัวตรงเนี้ยรู้สึก ดีใจนะที่ได้ช่วยน้องโนเนมไว้ ถึงแม้จะเป็นเวลาอันสั้นสิบวันและน้องก็จากเราไปด้วยความรวดเร็วจากไปที่นี้ไม่ใช่แปลว่าตุยหมายถึงว่าไปเจอครอบครัวจริงๆ
ใช่
ก็หวังนะครับว่าวันหนึ่งโนเนมจะบินมาหาเราบ้าง
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวไหน
ใช่มันเหมือนกันทุกตัวเลย
มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะไม่รู้
ใช่แล้วประเด็นคือไอ้โนแวร์ก็หายไปแล้วด้วยเราก็เลยยิ่งไม่รู้ใหญ่ว่าอันไหนคือโนเวเฮ้ยโนโนเนมแต่นั่นแหละคนดีละ น้องได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติแทนที่จะต้องเกือบ ตุย
อืม
ดีเราช่วยไว้แต่มันรีบไปไปไหมมันไม่เห็นบอกลาเราเลยมันแบบมามาแบบว่าพ่อครับแม่ครับขอบคุณที่ชุบชีวิตผม ผมบินไปแล้วนะครับไม่เห็นพูดอะไรอย่างนี้เลยอ่ะมึงจะไปก็ไปเลยเหรอโอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องโนเนมครับวันนี้บอกเลยว่าสิบวันที่ผ่านมาโนเนมรอด และมีชีวิตที่ดีสำหรับวันนี้
นกรอดแล้วดีใจมาก
ขอบคุณที่รับชมครับ
มันอาจจะเป็นจีบีมาเกิดก็ได้ ให้เขาช่วยอีกครั้ง
เกิดเร็วจังเลย ปกติการจะเกิดครั้งหนึ่งนี่มันต้องแบบพันชาติพันล้านปี
จิตสุดท้ายพาไปเกิดตายปุ๊บเกิดเลย
นี่มันยัง เกิดเป็นนกต่ออีก แต่แค่เปลี่ยนพันธุ์โนเนมนะถ้ารอบนี้จะไปเกิดใหม่นะนึกถึงนกฟลามิงโก้ไว้แล้วมาบ้านกูเลย กูอยากเลี้ยง
ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เรา
โอป้าแอนอาจุมา
มีเชค มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก โอปป้า and อาจุม่ามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ โอปป้า and อาจุม่ามีบอบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้